i'm नमः तत्सा อะหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเวรภยัยปราศจากการพยาบาทเบียดเบียนปราศจากความทุกข์กายทุกใจขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัตว์ทังหลายที่เป็นเกอญทุกเ,เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุข,เป,สขเป็นสุขเถิดย่าได้มีเวรซึ่งกันและก,กันเลยอย่าได้พยาบาทเปลียดเบียนซึ่งกันและก,กันเลยยาได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยขอให้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตากร,รมมัสกาผลตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดจะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆอิทังเมปุญญาภาคังยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตยโยทุกขาปะมุญจันตุขอ,ขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจา้าซึ่งมีมารดาบิดาครูอุปชาอาจารย์ และท่านผู้มีอุปการรัคุณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขหลนจากความทุกข์เถิดอิอทังกุญญาภาคังสัพพัสตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัเพเเสัตาุทุกข,ขาปรมจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สัพพัสั์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาลาผู้ชะก็ดี ที่เกิดเป็นอันทชาก็ดีที่เกิดเป็นสังเสธาชาก็ดีและที่เกิดเป็นโอปปาติกะก็ดีมีมนุษย์และเทวดามีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ขอให้ผลจากทุกข ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้วขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วทั่วทุกท่านทุกตัวตนเธอข้าพเจา้าขอตั้งจิตอธิษฐานอ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งบุญบาร,รมีที่ข้าพเจา้าได้สวดมนต์เจริญกิจภาวนาในครั้งนี้ได้รวมเป็นพลังบุญ หนุนส่งให้สำเร็จผลแก่เจ้ากรรมในเวรของข้าพเจ้าหรือท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่ข้าพเจ้าได้ลงเกินท่านไว้ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าบิดามันดาของข้าพเจ้าได้รับผลกรรมเกิดทุกกายทุกใจอยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ขอให้มีแต่ความสุขปราศจากความทุกขโศกโรคภยัยสมบูรณ์พลผ,ล,ผ,ล,ผ,ล,ผลด้วยของกินของใช้ มีที่อยู่อาศาัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคตลอดทั้งมีบุญบารมีได้เข้าถึงพระนิพพานเถอดด้วยอำนาจแห่งคุณพระศีลัตนตรัยและอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ได้รวมเป็นพลวะปัจจัยอำนวยผลประทานพรให้ข้าพเจ้าบิดามารดาและญาติของข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จผลสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทินสาธุสาธุสาธุาธขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอขออนิสงส์แห่งการสวดมนต์และ,จะเจริญภาวนาในครั้งนี้ ได้อำนวยผลให้ท่านและครอบครัวตลอดทั้งธุรกิจการงานประสบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งม,มา่ปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอน